สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวประแจบล็อกนะครับ ก็ประแจบล็อกอันนี้ ผมสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ ผมสั่งซื้อมานานแล้วนะครับ ยังไม่ได้รีวิว มันก็จะเก่าหน่อยนะครับ ก็ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับ ผมสั่งซื้อมาในราคาก็ ไม่แพงนะครับ หกร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ดูใน ลาซาด้า ดูในภาพก็มันจะอันเล็กๆนะครับ แต่ว่าสั่งมาแล้วใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับ ยี่ห้อก็ยี่ห้อตามนี้นะครับ นะครับด้านใน ตรงนี้ก็จะมี บอกนะครับ นะครับ เป็นขนาด ขนาดไซส์นะครับ อุปกรณ์ด้านในก็ตามนี้นะครับ ก็นี่นะครับ มีตั้งแต่เบอร์สิบนะครับ จนถึงเบอร์สามสิบสอง เบอร์พวกนี้ก็ แทบไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าถ้าใช้ก็ต้องเป็นพวกซ่อมรถยนต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นก๊อกแก๊กนะครับ อันนี้ก็ ขันนอนนะครับ อันนี้ต่อยาวนะครับ ต่อสั้น แล้วก็ตัวทีนะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้ขันแบบ ขันหนักหนักอะครับ ก็เอาขันล้อรถได้นะครับ ใช้สำหรับงานขันหนักขันล้อรถหรือว่า อะไรก็ได้ที่มันใช้แรงเยอะครับ อันนี้ก็ ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ แต่ว่าผมแนะนำไม่ต้องซื้อใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ครับ เพราะว่า เบอร์พวกนี้ครับ มันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ มันจะมีชุดเล็กกว่านี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเบอร์มันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตอนสั่ง แต่มันก็ได้ใช้นะครับ พวกนี้ได้ใช้หมดเลยครับ ตรงนี้ครับ ก็ สำหรับผมถือว่าคุ้มนะครับ หกร้อยกว่าบาท ผมซื้อมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองไป หมุนน็อตกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปหมุนน็อตนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ปรับหมุนเข้าหมุนออกนะครับ แล้วก็ก่อนที่เรา เฉพาะตัวก๊อกแก๊กนะครับ ตัวอื่นนี่เรากดเอาตัวนี้ครับ กดเข้าไปมันก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่อันเนี้ย เรากดไม่เข้านะครับ เราต้องเอามือกดตรงนี้นะครับ พอกดแล้วตัวลูกปืนตัวนี้จะยุบลงไปนะครับ แล้วเราก็สอดเข้าไปนะครับ มันทำให้ดึงไม่ออกนะครับ คือแค่นี้ครับ กดมันก็หล่นเลยนะครับ มันก็ช่วยล็อกไม่ให้ มันหลุดนะครับ แต่ว่าตัวอื่นนี่ไม่มีนะครับ เป็นแบบสปริงนะครับ กดเข้าไปก็เข้าเลยครับ แบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปลองหมุนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหมุนน็อตล้อนะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ เอ่อ เปลี่ยนซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดขาดนะครับ ก็นี่นะครับ หมุนน็อตล้อนะครับ ง่ายครับ นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดนะครับ จะหมุนได้แค่น็อตแบบว่า เป็นหัวนะครับ แต่ถ้าแบบว่ามีติ่งตรงกลางยื่นออกมาเยอะๆ ถ้าเกินสัก หนึ่งเซนมันก็จะ ไม่ได้นะครับ มันติดด้านในนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาลองกับอีกคันนะครับ คันนี้ไม่ค่อยได้ขันนะครับ ไม่ค่อยได้หมุน ออกง่ายนะครับ ก็ถ้าเป็นน็อตล้อก็ต้องใช้อีกตัวนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้ครับ มันอาจจะพังได้นะครับ เฟืองด้านในอะครับ มันจะแตก น็อตล้อรถยนต์นะครับ ใช้อีกตัว ก็ผมไม่ได้ลองน็อตล้อให้ดูนะครับ เพราะว่า เออไปตั้งศูนย์ล้อมานะครับ ก็ไม่อยากหมุนน็อตนะครับ แต่ผมตอนตอนนั้นผมเคยลองหมุนแล้วนะครับ หมุนได้นะครับ นี่ครับล้อเนี่ยครับ หมุนได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ